มีดสาริกาหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ มีทั้งสองกษัตริย์แล้วก็สามกษัตริย์เลยครับ ความยาว 3 นิ้วเฉพาะใบนิ้วครึ่งนะครับ ทั้งสองเล่มนี้จะเป็นลายเสมาใบโพแบบเต็มใบ ศิลปะฝีมือช่างก็คือช่างฉิมทั้งคู่นะครับ เล่มนี้สามกษัตริย์ก็จะมีเงินทองนาคเรียงรายกันเป็นระเบียบสวยงามมากเลยครับ ด้ามงาฝักงา เหมาะมากสำหรับนำไปเหน็บกระเป๋าเสื้อนะครับ สวยมากเลยครับ พุทธคุณดีนะครับ เทียบเท่ากับมีดเล่มใหญ่ทุกประการรวมถึงรายละเอียดต่างๆนะครับ ด้ามงาฝักงาสวยงามครับผม อันนี้เป็นสองกษัตริย์นะครับ นี่ก็สวยเหมือนกัน เสมาใบโพศิลปะฝีมือช่างฉิมเหมือนกันเลยครับ โพเต็มใบหรือโพยกต้น มีแท่งแกร่งดีไม่มีโยกไม่มีสั่นได้จากตระกูลลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพโดยตรงเลยครับ ใครชื่นชอบสนใจติดต่อสอบถามมาพูดคุยกันได้เลยครับ สวัสดีครับ